Envo บริษัทผู้พัฒนายานพาหนะจากประเทศแคนาดา เปิดตัว UPT ยานพาหนะรูปแบบใหม่ที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบตัวรถไปตามลักษณะการใช้งาน เป็นได้ทั้งรถ ATV พลังงานไฟฟ้า รถยนต์ขนาดเล็กหรือว่าไมโครคาร์ และรถบรรทุกพลังงานไฟฟ้าหรือว่าไมโครทรัคค่ะ โดยตัวรถมีการติดตั้งมอเตอร์ที่บริเวณข้างๆล้อ โดยมอเตอร์แต่ละจุดให้กำลัง 3 กิโลวัตต์ พละกำลังรวม 12 กิโลวัตต์ และมีแรงบิดรวม 640 นิวตันเมตร โดยสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 250 กิโลกรัม ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบถอดได้จำนวน 8 ก้อน ให้ระยะการวิ่งต่อรอบการชาร์จอยู่ที่ 100-200 กิโลเมตร โดยทำความเร็วสูงสุดที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการใช้งานรถรุ่นนี้จะเป็นในลักษณะการควบคุมด้วยมือ ผ่านคันบังคับคล้ายแฮนด์จักรยาน โดยผู้ใช้งานจะต้องควบคุมรถในท่ายืนค่ะ แต่ว่าสามารถสั่งติดตั้งเบาะเสริมสำหรับการนั่งบังคับได้ โดยตัวรถได้รับการออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ เพื่อรองรับการประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น ปรับฐานรถแบบเรียบ และปรับคันบังคับที่พับเสาเก็บได้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ UPT มีความโดดเด่น ก็คือความสามารถในการติดตั้งตัวถังรถที่หลากหลาย ตั้งแต่การใช้งานพื้นฐานเป็นรถเล็กแบบ ATV รถตัดหญ้า รถวิ่งในสนามกอล์ฟ รถพยาบาลเคลื่อนที่เร็ว ไปจนถึงการติดตั้งตัวถังให้กลายเป็นรถเล็ก 2 ประตู พร้อมติดเบาะนั่งโดยสาร หรือว่าจะทำเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กติดตั้งตัวพ่วง ซึ่งรับน้ำหนักได้อีก 350 กิโลกรัมก็ทำได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งตัวรถยังรองรับการพับเก็บเพื่อเพิ่มความสะดวกในการขนย้ายใส่รถกระบะได้ ทั้งนี้บริษัทตั้งราคาขายเฉพาะตัวฐานรถไม่รวมส่วนเสริมไว้ที่ 14,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ 500,000 บาท โดยจะเริ่มเปิดจองในสิ้นปี 2023 นี้ ก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้ากลุ่มแรกได้ในสิ้นเดือนธันวาคมของปีถัดไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ